AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
Supply Chain เราบอกว่าหรือห่วงโซ่อุปทาน บทบาทเกื้อหนุนการเลี้ยงกุ้งในอนาคตได้อย่างไร จริงๆแล้วห่วงโซ่อุปทานก็คือการทำสินค้าเพื่อไปสู่ผู้บริโภค ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวเนื่อง ในของเราธุรกิจเราก็ตั้งแต่เรื่องลูกกุ้งนะครับ แล้วก็ฟาร์มกุ้งคือเกษตรกร ห้องเย็นผู้ส่งออกนะครับ จนถึงผู้ซื้อผู้บริโภค แล้วอาหารกับปัจจัยเกี่ยวตรงไหน อาหารกุ้งนะครับ ลูกกุ้ง ฟาร์มกุ้ง ปัจจัยการผลิตเกี่ยวข้องกับลูกกุ้ง ฟาร์มกุ้งนะครับ แล้วก็ท่านผอ.แต้มนะครับ ในฐานะตัวแทนกรมประมง ท่านเกี่ยวตรงไหนฮะ เกี่ยวหมดเลย ลูกกุ้ง ฟาร์มกุ้ง ปัจจัยการผลิต อาหารกุ้ง ผู้ส่งออกห้องเย็น รวมทั้งผู้ซื้อผู้บริโภค วันนี้เราครบนั่งตรงนี้หมดเลยนะครับ ทุกภาคส่วนเกี่ยวเนื่อง ทำไมเราถึงมีคลัสเตอร์ทำไมเราถึงมี shrimp board ก็เพราะเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ เรามองว่าเป็นผู้กำกับดูแล เรามองว่าเป็นผู้สนับสนุน เรามองว่าเป็นผู้ส่งเสริม บางครั้งก็ขัดแข้งขัดขาบ้างไม่โกรธนะครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ มันมีฝ่ายรัฐบาลยังต้องมีฝ่ายค้านเลยนะครับ แต่ทุกคนอยากเป็นฝ่ายรัฐบาลหมดเลยนะครับ เราก็ไม่รู้ทำไม แต่ถามจริงว่า คนเกี่ยวเนื่องจริงๆอ่ะเราบอกว่ามีกรมประมงกรมปศุสัตว์ไหม ก็บอกว่าจริงขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ความจริงคือใคร ที่วันนี้เราสู้กันมา ตั้งแต่บางท่านยังหนุ่มๆบางท่านเนี้ยจนรุ่นลูกนะครับ กระทรวงพาณิชย์ขายกุ้งเวลาประชุมกระทรวงพาณิชย์ แต่ก็โยนให้กรมประมง กระทรวงการคลังเรื่องภาษีวัตถุดิบที่หมอปุ่นไฟ ก็โยนให้กรมประมง กระทรวงพลังงานเราคุยเรื่องค่าไฟค่าน้ำมัน ก็โยนว่าคุณไปทำเรื่องมากรมประมง กระทรวงมหาดไทยแรงงาน ต่างๆทุกอย่างโยนมาให้กรมประมง นะครับ สุดท้ายสำนักนายกรัฐมนตรีโทรหาท่านเศรษฐาบอกผมไม่เกี่ยวแล้ว ตอนนี้โทรหาอุ้งอิงท่านนายกอุ้งอิงก็ไม่รับสายนะกลัวเป็น call center ยกตัวอย่างเกี่ยวเนื่องไหมเกี่ยวเนื่องหมดเลย แล้วเจ้าภาพตัวจริงคือใคร เราโทษนะครับพูดจากใจจริงนะคะ เพื่อนรุ่นเดียวกันก็อยู่กรมประมง สูงสุดตำแหน่งสูงสุดในกรมประมงนะฮะเคยเป็นก็คือท่านรองอธิบดีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะจูอดีพงษ์มณีรัตน์ ก็เพื่อนรุ่นเดียวกันตอนเรียนก็แซวกันเรื่อยนะครับสนิทกัน ทำอะไรไม่ได้เพราะกรมประมงถ้าทำได้ทำไปแล้วที่ทำไม่ได้เพราะมันทำไม่ได้ ก็จริงเนาะตอบยังไงก็ถูกเพราะติดขัดอย่างเงี้ยเราดูนะเราบอกว่าพวกเราอ่ะพยายามต่างๆอ่ะแล้ว supply chain ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจ้าภาพนี้ที่นั่งโทษนะครับยกเว้นผอ.นะแต่ว่ารับ3คน4คน3ท่าน4ท่านรวมทั้งผู้ดำเนินรายการก็เกี่ยวเนื่องกับกรมประมงแล้วเกี่ยวเนื่องกับกระทรวงต่างๆนะครับผมให้อีกอันหนึ่ง เข้าเรื่องละ อาหารกุ้งภาคส่วนอาหารกุ้ง จะเกี่ยวข้องยังไงในอนาคตหรือวันนี้ยังไงผมไล่มันเลยนะครับอันแรก วัตถุดิบคนออกสูตรโรงงานผลิตเกษตรกร วันนี้ตะกี้พาดพิงนะครับพอรับของ กลับไปละ น้องรักพี่ผมคุณวันลบล้อมลิ้มลิ้มล้อมหรือล้อมลิ้มนะ ล้อมลิ้มนะผมซีกันวันลบว่าอาหารปลาป่นลงแล้วใช่ครับก็ต้องนะแต่ขอให้คนออกสูตร ออกสูตรให้ดี FCR ให้มันอย่าถึง1เลยทำได้ไหม นะฮะจาก 1.5 1.6 1.7 ทำให้เหลือ 1.2 1.3 ด้วยใช้วัตถุดิบดีๆตอบแทนคืนกำไรเหมือนไม่ขึ้นไม่ลดราคาก็เหมือนลดราคาให้เกษตรกร นะครับ โรงงานผลิตมีความรับผิดชอบต่อเกษตรกรแค่ไหน ผมว่าวันนี้เราสมาคมอาหารสัตว์นะครับรับผิดชอบต่อเกษตรกรเพราะมันแข่งขันกันอยู่แล้ว แล้วถ้าเกษตรกรสามารถเลี้ยงกุ้งได้โตขึ้นไม่ป่วยไม่อะไรเขาก็ขายอาหารได้เยอะขึ้นเองอันนั้นเรื่องจริงนะครับกล่าวให้ฟังในห้องประชุมทุกคนพยายามช่วยเกษตรกรนะครับแต่ติดปัญหาอะไรและเกษตรกร <coughs> ปรับตัว หรือรับรู้แค่ไหนบางท่านที่นั่งในห้องนี้คือเกษตรกรที่พยายามเรียนรู้ ที่พยายามเข้าใจ แต่พวกเราก็รายย่อยหรือรายกลางจะทำไงเรียนรู้วันนี้มีไลฟ์สดนะครับคนที่อยู่ในห้องไลฟ์สดก็เอาไปฟังไปย่อยนะครับ ต้นทุน <coughs> เกี่ยวไหมเกี่ยวภาษีวัตถุดิบผมพูดมา20กว่าปีละตั้งแต่ท่านเนวิน ตั้งแต่ยุคนั้นนะฮะจนลงจากเวทีมีข้อมูลให้ท่านหมดลงเวทีท่านมาตบหลังคุณหมอพูดดีมากแต่เที่ยวหน้าอย่าพูดอีก เรื่องจริงนะครับ วัตถุดิบนโยบายภาครัฐ พวกเราลองคิดนะฮะ ปลายปีนี้ถ้าปรับค่าแรงขึ้น400 บาทอะไรจะเกิดขึ้น ปลายปีนี้ถ้าขึ้นค่าไฟอีกหน่วยละเท่านี้ตังเป็น5 บาทกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความสามารถในการแข่งขันจะสู้ได้ไหมเกษตรกรจะทนได้ไหม ในเมื่อเราขายกุ้งราคาตะกี้คุณวัลลภพูดนะ ราคากุ้งลงแค่ 2% 3% 2-3% นี่ราคาลง แต่ถามถ้าต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก 5% อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ในอนาคตปริมาณอาหารกุ้ง Economic Scale ประเทศไทยถ้าผลิตกุ้งได้ 300,000 ตัน ตี FCR 1.5 อาหารกุ้ง 450,000 ตัน ถามว่าวัตถุดิบซื้อแค่นี้กับวัตถุดิบที่ซื้ออาหารกุ้ง 1 ล้านตัน วัตถุดิบโทษนะกุ้ง 1 ล้านตัน วัตถุดิบ1ล้าน5แสนตัน เราซื้อวัตถุดิบที่ราคาต่างกัน วันนี้เมืองไทยนะครับ อาหารทั้งหมดอาหารสัตว์ทั้งหมดปีหนึ่ง20 ล้านตัน เรา 20 ล้านตันมา 5 ปีแล้ว ประเทศอื่นโตทุกปี ความสามารถในการแข่งขันเราเรื่องอาหารสัตว์น้อยลง แต่นะครับ วันนี้สูตรอาหารที่เหมาะสมกับตลาดลูกค้า คุณรบพูดนะฮะ อาหารกุ้งที่ยกตัวอย่างนะครับ มีพลังงานเหมาะสม วันนี้กุ้งสายพันธุ์กุ้งเราต้องยอมรับโตเร็วขึ้น จะทำอาหารกุ้งที่เหมือนเดิมได้ไหม พลังงานควรจะเท่าไหร่ การย่อยได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมยกตัวอย่างนี้นะเพิ่มขึ้นจะทำอย่างไรการใช้เอนไซม์การใช้วัตถุดิบทางเลือกบางอื่นตัวอื่น เพื่อเหมาะสมกับการเลี้ยงกุ้ง อาหารกุ้งต้องพัฒนานะครับแล้วระเบียบข้อบังคับทางการค้าไม่ว่าจะเป็น BCG คาร์บอนเครดิตนี่คือยกตัวอย่างอาหารกุ้งในอนาคตนะครับ ยังไม่หมดนะตู่แป๊บเดียวครับ
ครับ ขออีกแป๊บเดียวนะครับพี่บุญครับ
ครับก็เรื่อยๆช้าๆนะก็หน้านี้จะเป็นหน้าสุดท้ายของ part นี้นะครับ แต่ผมมีต่อไปนิดนึง ต้องคุยทุกภาคส่วนทำเป็นรูปธรรม ลูกค้าคือศูนย์กลางเราไม่ทำคู่แข่งก็ต้องทำตะกี้คุณวรบเอ่ยชื่อละ กุ้งส่งออกสมัยก่อนเราส่งทั้งตัว วันนี้เราส่งกุ้งครึ่งตัว เป็นกุ้งครึ่งหนึ่งแป้งอีกครึ่งหนึ่ง value อะไรยังไง เรารู้ไหมเราปรับตัว ดีใจมากเลยครับ นี่เอ่ยชื่อครับโกลเด้นได้ออเดอร์ซูชินะครับ300,000 ชิ้น เยอะไหมเนาะเยอะเนาะน้องก็มาเยอะมาเยอะนะ ใช้กุ้งไซส์80 เอามาต้มผ่าแล้วก็แปะ ตกลงใช้กุ้งเท่าไหร่ครับ300,000 ชิ้น
5 ตัน
ท่านผอ.ท่านนายก ท่านประธานชมรมปัตตานี4 ตันกว่า
4 ตัน <laughs>
300,000 ชิ้นใช้กุ้งไซส์80 ไม่ถึง 5 ตันเลย เราดีใจมากเลยขายซูชิ300,000 ชิ้น พี่บรรจง 300,000 คำนะใช้กุ้งไม่ถึง 5 ตัน ยกตัวอย่างครับ เราจะทำอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องนะครับ แล้วเริ่มที่มิติที่เราถนัด เราคงสู้ทุกตลาดไม่ได้ อันนี้สอดคล้องกับท่านวิทยากรหลายท่านนะครับ รวมทั้งคุณหมอเจี๊ยบด้วย ไม่สู้ทุกตลาด แต่สู้ตลาดที่ตัวเองพอเหมาะ อาหารกุ้งก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมอีกนิดเดียวครับ ตู่ให้ดูคร่าว
พี่ปุ่นจะไม่สู้ทุกตลาดแล้วหรอครับ
ๆ อะไรนะฮะ
พี่ปุ่นบอกอาหารกุ้งก็เหมือนกันครับ
อ่ะผมไป2 เดือนก่อน ผมไปไต้หวัน ผมไปตรงนี้นะฮะ เกาสงกับไทหนาน ตรงนี้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งของไต้หวัน
พี่ปุ่นไปเจออะไรมาบ้างครับ
วันนี้ เลี้ยงเป็นบ่อลอยครับ เครื่องตีน้ำเนี้ยไฟนะครับหมุนรอบไปเรื่อยๆ นะครับ เร็วๆนะครับแต่ให้เห็นแล้วก็เจ็บปวดผมเจ็บปวดบางอย่าง นะฮะอยากร้องไห้กับบางอย่างนะครับก็ต่อนะครับ ต้องตรงไหนอ่ะครับ ชี้ไปที่ไหนโอเค ก็ โรงเรือน <coughs> ปิดนะครับไม่ปิดข้างบนนะครับ โซล่า
หมาย
ทุกฟาร์มผมไป8ฟาร์มนะครับ
พี่ปุ่นครับหมายถึงไอ้หลังคาข้างบนนั่นคือแผงโซล่าหมดเลยเหรอครับ
หลังคาครับ โซล่าครับใช้ไฟแล้วหมุนจริงๆอาจเป็นเวลาน้อยครับให้ดูคร่าวๆ
ครับ ครับ
คนนี้คือ เป็นผู้ใหญ่ของ USEC ผมได้โชคดีนะครับผมไปกับ USEC เป็นสปอนเซอร์แล้วก็ AQUABIZ คุณบอยฮะน้องบอยไปด้วยนะครับก็อันนี้เป็นบ่อลอยนะครับข้างในเป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งถ้าดูนะครับเป็นหลังคามีกระโจมเรียบร้อยครับ <coughs> ทุกบ่อมีตัวนี้ครับ ค่า DO ค่า pH อุณหภูมิความเค็มค่า ORP เหมือนกับเป็นเหมือน alkaline ครับค่า trace mineral ทั้งหลาย วันที่นะครับ10 เดือน9โทษนะฮะ date time ก็ทุกบ่อมีตัวนี้ Smart Farming หรือเปล่า AI หรือเปล่า แต่ที่ผมจะเล่าเรื่องความอิจฉาเป็นคนขี้อิจฉานะครับผมเจอกับแก๊ปยกตัวอย่างนะน้องคนนี้หล่อจังเลยหุ่นดีแล้วดันมีแฟนสวยอีกเราสู้ไม่ได้อิจฉานะครับเราแข่งเขาได้เรื่องเดียวความดีอาจารย์จริงๆ ก็สิ่งที่ผมพูดอย่าเล่นนะแก๊ปอย่าโกรธนะสนุกสนุกครั้งนี้ครับ ทุกฟาร์มอันนี้เป็นฟาร์มปลาเก๋า เขาเลี้ยงปลากุ้งแล้วก็เลี้ยงปลา คนนี้คือคนที่เป็นผู้จัดการฟาร์ม ในรูปคือพ่อเขานะครับแล้วนี่ลูกชาย2 คน8 ฟาร์มคนนี้มีความ present รุ่นลูกครับ generation ใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งสิ้น <coughs> เอ๊ะทำไมอ่ะ ก็มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับ เขาไม่ได้คุยกันว่า เราเลิกเลี้ยงกุ้งแล้วไปทำอะไรเขาคุยกันว่าลูกจะต่อยอดอย่างไร อันนี้สำคัญนะครับถ้าเราตั้งธงว่าอาชีพนี้ ระยะยาวอาชีพนี้มีอนาคตเราจะทำและคิดแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราคิดว่าแค่อาชีพนี้หยุดแค่เรา เราก็จะทำและคิดอีกแบบหนึ่งจริงไหมครับนะครับต่อครับ ครับอันนี้ฟาร์มนะครับเหมือนกัน เขาทำปลาเลี้ยงปลาเหมือนกันปลาทะเลนะครับครับเด็กรุ่นใหม่
ยังโสดไหมครับ พอดีน้องน้องข้างหลังถามฝากถามมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันตู่ ก็อันนี้ครับ เขาเลี้ยงกุ้ง ลำบากแค่ไหนทุกบ่อมีท่อนะครับ ทำน้ำจากทะเลเข้าแต่ละบ่อแต่ละท่อ นี่เลี้ยง outdoor นะครับกลางแจ้งกลางแจ้งนะครับเป็นบ่อคอนกรีตปูนซีเมนต์นะครับมีทั้งกุ้งมีทั้งปลานะครับ ครับเห็นแล้วเป็นไงครับตลอดแนวนะครับ บ่อกุ้งครับ
เห็น เห็นเห็นแล้วก็สยองดีครับ
เขาเลี้ยงได้เพราะ เขามองว่าอาชีพนี้ยั่งยืนครับ ทุกฟาร์มดร.ชัยวุฒินะครับทุกฟาร์มใช้โปรไบโอติกครับ นะครับ และทุกฟาร์มใช้ antibiotic ครับ
นี่มันมาด้วยกันยังไงครับพี่บุญครับ
เขาใช้ตามเวลาครับแต่ช่วงท้ายไม่ได้ใช้
อ๋อสลับเวลานะครับ
ก็ท่อน้ำดูดจากทะเลเป็นท่อใหญ่เถอะครับแป๊บหนึ่งครับ อ๋อโน้ตบุ๊กนะ ครับ
ฝากน้องชีเอ็มช่วย
นี่เป็นท่อน้ำเข้าจะมี 3-4 จุดครับแล้วดูดแล้วก็ต่อท่อเข้าไปแล้วก็แบ่งท่อครับ ครับ ก็คนนี้หน้าตาดีหน่อยนะฮะเป็นในแบบโทษนะครับ ก็อีกฟาร์มนะครับรุ่นใหม่เหมือนกันอธิบาย การทำบ่อการขุดบ่ออะไรก็แล้วแต่โอเคครับแต่ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า ตีทั้งหลายคนรุ่นใหม่หมดเลยนะครับ ก็อันนี้สำคัญนะครับ ท่านผอ.ครับผอ.ปุณดู ทุกฟาร์ม ที่ผมไป ส่วนใหญ่เกือบหมดใช้โซล่าครับ แล้วอะไรรู้ไหมครับ ก็คงต้องคุยกับกระทรวงพลังงาน ก็ต้องคุยกับกระทรวงการคลัง ฟาร์มที่ไต้หวัน มีกองทุนมีเงินกู้ให้กับเกษตรกร3 ปี 2 ปีแรกดอกเบี้ยไม่คิด ปีต่อไปคิดดอกเบี้ย2%แล้วสำคัญที่สุด ขายให้รัฐบาลได้ขายคืนให้ ในช่วง low season นะผอ.ขายคืนได้ เขาผลิตไฟประมาณ18 16 ล้านบาท18 ล้านคร่าวๆนะปีหนึ่งมีรายได้จากการขายไฟฟ้า24 ล้าน เพราะฉะนั้นเขาสามารถคืนเป็นค่าโซล่าได้นะครับ เหมือนเดิมครับทุกฟาร์มข้างหน้ามีค่าโน้นค่านี่ โปรแกรมพวกนี้ที่ไต้หวันถูกมาก แล้วมี กองทุนให้ ภาครัฐนะครับกองทุนให้ ในระบบปิดโรงเรียนปิดข้างล่างเป็นปลานะครับอันนี้เป็นปลาตอนนั้นที่ดูโล่งๆนั่นเป็นกุ้งนะครับนี่เป็นปลาเลี้ยงตีน้ำนะครับบ่อไม่ลึกบ่อตื้นๆเมตรเดียวเมตรเศษนะครับ ผมไม่ใช้เวลาน้องมากๆนะครับ
รีโมทครับรีโมทไม่ทำงาน
ครับนี่ก็ให้ดูนะครับข้างบนเป็นโซล่าหลังคาโซล่าเดิมนะครับเคยทั้งบ่อคุมหมดแต่คนนี้ตีหนุ่มคนนี้บอกว่าแค่ครึ่งกว่าแล้วที่เหลือเป็น outdoor เพราะทำสีน้ำง่ายได้กินพวกแพลงก์ตอนด้วยนะครับ ก็อธิบายกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีตัวดิจิตอลอุณหภูมิเป็น smart farm ครับ ครับ ทุกฟาร์มที่ไปมีเป็นตู้เย็น ไว้แช่วัด ตัวสินค้าแล้วก็เก็บตัว วัตถุดิบอาหารสัตว์พวกปลาสดเสริมนะครับแล้วก็ทุกฟาร์มมีอย่างนี้ครับที่ผมเจอเป็นตู้ไฟแบตเตอรี่ สามารถเก็บไฟไว้ใช้ในฟาร์มได้กลางวันกลางคืนใช้ได้จนถึงตอนเช้าวันรุ่งขึ้น มีเงินกองทุนเขาช่วยให้กู้ครับก็ สุดท้ายครับ จีน ยังบอกว่าเขาอยากกินกุ้งไทยตรงนี้เป็นกุ้งกล้ามกรามไทยนะครับไทกัวเซียครับ350ตกประมาณ300กว่าบาทต่อครึ่งกิโล1กิโลจีนนะครับสดตกกิโลหนึ่ง700-800นั้น อาหารกุ้งในอนาคตจะเป็นอย่างไร อันแรกเลยนะครับเราคุยกันโดยเฉพาะบริษัทใหญ่เป็นพี่ใหญ่เรา วันนี้เราคุยกันในนั้นเราคุยเรื่อง นิวเทรียนเราคุยเรื่อง เราไม่ได้โฟกัสว่าวัตถุดิบ แค่ปลาป่นเราดูว่าการย่อยได้ในอาหารสัตว์ เท่าไหร่เราดูว่าพลังงานที่เหมาะสมเท่าไหร่เราคงโฟกัสลงรายละเอียดพวกนั้นตอนนี้อย่างนี้ฮะเราให้ความรู้โดยเฉพาะทางกลุ่มผู้บริหารสัตว์ เรามองถึงคาร์บอนเครดิต เรามองถึง
ก็
BCG เพราะว่าต่อไป
เป็นเทรนด์ของโลก
เทรนด์โลกแล้วกุ้งเราที่ส่งออกไก่เนื้อที่ส่งออกเราสามารถ
ใช่ครับ ครับ
declare ในส่วนของอาหารสัตว์ได้ว่า อะไรเป็นยังไงเช่นคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่ใช้คำนี้ฮะ ไก่เนื้อเราส่งออกประมาณอันดับ 5 ของโลกแต่ถ้าเทียบจริงๆเราน่าจะอันดับ
ครับ
3 ตลาดใหญ่กุ้งไทยนะครับ คุณภาพดีทั่วโลกยอมรับสิ่งหนึ่งคือถ้าเรามีการนำพวกนี้เป็นเหมือนประเทศแรกๆในโลกที่ทำ
ครับ
เราจะได้เปรียบนอกจากเรื่องคุณภาพที่เราได้เปรียบระดับหนึ่งแล้ว เรายังได้เปรียบในแง่ของความรับผิดชอบเรื่อง คาร์บอนความรับผิดชอบเรื่อง BCG
ผม
ท้ายสุดนะครับผมพูดถึงว่าเรื่องการปรับตัว ไม่ใช่เฉพาะแค่อาหารสัตว์
ครับ
เกษตรกรเราก็ต้องปรับตัวสอดคล้องกับการหมุนไปของโลกเทรนด์ของโลกที่ต้องการแบบไหนอะไรยังไง
ครับ
อย่างนี้วันนี้นะครับผมกระตุ้นอยู่2เรื่อง เรื่องแรกให้เรามองภาพว่า ประเทศบางประเทศเขาปรับตัวอย่างไร เดิมจากเขาเลี้ยงกุ้งกลายเป็นเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีมูลค่า นะครับที่มีมูลค่าแล้วโดยการลดต้นทุนโดยการใช้พลังงานฮะลดต้นทุน
อ่าครับ
โดยการใช้อาหารที่มีคุณภาพ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นต้นทุนหลัก
ครับผม
แล้วที่สำคัญที่สุดเรื่องตลาด เราอาจจะเสียเปรียบนะครับแต่ถามหมอปุ่นไม่เสียเปรียบหรอกครับโดยเฉพาะประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่
ครับ
ประเทศจีน perception ของคนจีนนะครับเรื่องสินค้าเกษตรเมืองไทย เขามองว่าเมืองไทย กุ้งดี ทุเรียนดี
ครับ
พูดง่ายๆว่าเขายอมรับแล้วสิ่งหนึ่งคือคนไทยกับจีนเขามองว่าคนไทย ดี
ครับ
นะครับพูดเลยว่าคนไทยน่าค้าขายแต่เขาค้าขายกับเวียดนามเยอะกว่าไทย เพราะเวียดนามค้าขายเก่งแต่ผมฝากสั้นๆในฐานะผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยตัวแทน
ครับ
ผมอยากบอกว่าทุกภาคส่วนมีความสำคัญผมอยากเสริมนิดนึง หน้าที่แม่งานกรมประมงแต่เราติดขัดที่บัตเจ็ต เราต้องยอมรับนะครับกรมประมงอยากทำ21 อย่าง ถ้าไม่มีตังค์ทำได้บางอย่าง ถ้าไม่มีความร่วมมือทำไม่ได้สักอย่าง จริงไหมครับท่านแต่สิ่งสำคัญที่สุด ไล่มาตั้งแต่ข้างหลังข้างล่างล่างสุดนะครับนอกท้ายสุดตลาดแล้ววนกลับ วันนี้เราผลิตกุ้งกุลาดำนะครับลองรถพูดกุ้งกุลาดำ ผลิตอยู่ที่ประมาณ 1-2% ของโลก 500,000 ตันเราผลิตถึง 20,000 ตันหรือเปล่ารถเข้าใจไหมฮะมีช่องว่างอีกเยอะมองมุมกลับเราผลิตกุ้งขาว 240,000 ตีว่า 250,000 ตันจากกุ้ง 5 ล้านตัน เราผลิตกุ้งขาวอยู่ที่ประมาณ 5-7% ของโลกเรามีโอกาสหรือเปล่าเลือกตลาดที่พอเหมาะแล้วผมมั่นใจว่าข้างบนนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับในส่วนของอาหารสัตว์ไทย ตั้งใจแล้วก็พัฒนาร่วมกันเสริมทุกอย่างนะครับติดขัดอันเดียวที่ถึงกรมประมงนะครับแย้ง อาหารกุ้งโปรตีนต่ำ การจด ข้อจำกัดต่างๆผมใช้คำว่าข้อจำกัดควบคุมกำกับดูแลแล้ววงเล็บขัดขวางหรือเปล่ากรมประมงไม่อยากขัดขวางหรอกครับแต่ติดที่ข้อจำกัดบางอย่างถ้าเราสามารถผ่านข้อจำกัดนี้เช่นเรื่องกฎหมายหลายอย่างมันทำได้มากกว่านี้ผมกล่าวสั้นๆแค่นี้ครับคุณพิธีกรคุณตู่ครับโอเคครับ
ครับผม ขอบคุณ พี่หมอปุ่นครับละ